ทุกวันนี้ในมหาลัยเขายังมีการรับน้องกันอยู่ไหมคะ คือนุ่นน่ะ เออเข้ามหาลัยตอนรหัส สี่สี่ ผ่านมาแบบไกลโพ้นเลยใครเกิดแล้วบ้าง จำได้ว่าตอนนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่นุ่นแบบโคตรเกลียดเลยอะ คือเคยไปร่วมกิจกรรมน่าจะครั้งสองครั้งมั้ง แล้วก็ไปอีกทีก็คือเป็นวันสุดท้ายที่เป็นแบบ finale เลยอะไรเงี้ย เพราะว่าถูกกดดันให้ไป เออสิ่งที่นุ่นจำได้อะก็คือว่าหลังเลิกเรียนเขาก็จะเรียกพวกเราอะเด็กปีหนึ่งขึ้นไปบนดาดฟ้า แล้วก็สั่งให้เราแบบทำโน่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ย แล้วก็จะอ๋อเขาเรียกพี่วากใช่ไหม เขาก็จะแบบด่าๆวากๆพูดอะไรก็ไม่รู้แบบไปเรื่อยๆ แล้วเราก็แบบต้องอดทนรับสภาพไป ซึ่งตอนนั้นน่ะ คือมันรู้สึกเหมือนแบบเหมือนมันเหมือนเรากำลังเล่นละครอยู่อะไรเงี้ย นึกว่าทุกคนก็รู้แหละว่าแบบอ่ะก็แบบถูกว่าถูกด่าไปสุดท้ายก็แบบรักกันกลมเกลียวกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีครั้งหนึ่งนุ่นจำได้เลย คือนุ่นนั่งอยู่แล้วนุ่นมองไปข้างหน้าก็จะเห็นแบบข้อเท้าของรุ่นพี่ ใส่ถุงเท้าคิตตี้สีชมพูแบบแบวมากอะ แล้วตอนนั้นคือนุ่นแบบขำแบบคือกลั้นขำแบบมากๆอะ หลังจากนั้นก็เลยไม่ไปเลย เพราะรู้สึกว่าแบบคือเหมือนมันมันหลากหลายอารมณ์เกินอะไรประมาณเนี้ย อืม นุ่นมองว่ากิจกรรมเนี้ยคือ คือมันเป็นเอาตรงๆ ถ้าไปกระทบจิตใจใครขอโทษด้วยเนาะ คือมันไม่รู้จะมีไปเพื่ออะไร ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรอะ เพราะถ้าจุดประสงค์ของมันนะ คือการที่ทำให้เด็กใหม่รู้จักกันเร็วขึ้น สนิทกันมากขึ้น หรือว่ารุ่นพี่รุ่นน้องรักกันมีความแบบรักในสถาบันอะไรเงี้ย คือการทำแบบนี้มันมันโอเคแล้วหรอ มันมันไม่มีวิธีอื่นที่สร้างสรรค์กว่านี้หรออะไรเงี้ย นุ่นเชื่อ นุ่นเชื่อว่ามันมีนะ เออ โอเค สรุปวันนี้ก็มาอัดคลิปสั้นๆเนอะ ก็แค่อยากรู้ว่ามันยังมีอยู่ไหม แค่นั้น ไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย